ดูการค้นหาที่แมคโครเบอร์19ครับ39ครับตอนนี้ ดูว่ามีอะไรครับเห็นกู้ภัยใส่เสื้อสีเขียวไหม ตอนนี้ปล่องลิฟต์นะฮะลองไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้พี่กู้ภัยกำลังเข้าไปดูนะฮะว่ามีอะไร สวัสดีครับพี่นักข่าวทานข้าวหรือยังนะฮะน้องหนูแอนลีนคนสวย ทานแล้วครับผม ทานแล้วนะครับขอบคุณครับ มาดู ตรงแมคโครเบอร์39จุดนี้เขาเจออะไรฮะ เขาเจออะไรไหมนะครับเพราะว่า ตอนนี้39เบอร์8นะ กำลังหยุด สวัสดีครับทุกคนทุกท่านรอบห้องนะครับ กู้ภัยเสื้อเขียว เสื้อแขนสีเขียวนะฮะหมวกสีน้ำเงินนะ ตรงปล่องลิฟต์ด้านนี้กำลังชะเง้อดูฮะ ใช่เพชรดำหรือไม่นะ ส่วนด้านบนปล่องลิฟต์ด้านโน้นนะครับก็ยังมีการชะเง้อดูนะ คุณปานุวัฒน์สวัสดีครับสวัสดีครับผม กำลังเข้าไปพิสูจน์กำลังไปค้นนะครับตอนนี้ หลังจากเบอร์39หยุดแล้ว กำลังเข้าไปสำรวจนะฮะ กู้ภัย เมื่อกี้น้องคนนี้ที่จากภูเก็ตนะครับครับสวัสดีครับจากภูเก็ต ตอนนี้กำลังเข้าไปสำรวจในโซน A A D อยู่กึ่งกลางระหว่าง A D ที่ร่มสีขาวเห็นไหม ตอนนี้นะครับ ด้านบนนะครับ แสดงนะครับผู้ภัยด้านบนก็ กำลังค้นหาอยู่ ส่วนเบอร์ 41 แมคโครกำลังขุดลงไปตรงด้านที่เขาเอาเชือกมาขึงไว้เช้านี้ คุณมีมีทีมีขอให้เจอนะคะนะครับ ครับผม ส่วนด้านโน้นนะครับ โน้นออกไปทางโซน C เห็นไหมฮะ เขายืนนะครับ อันนี้เขายืนสังเกตการณ์อยู่ครับทีมกู้ภัยเห็นไหมฮะ โน้นนะครับ มองว่ามีอะไรน่าสงสัยหรือไม่นะ เจอไหมครับเห็นเขายืนไหมฮะโน้นทางตึกอะฮะ ด้านโน้นนะฮะเห็นไหม มองดีๆครับเห็นไหมฮะ เหลือกี่ร่างครับ14ร่างครับผม14คน เห็นตรงนี้ผู้ว่า กระรอกนั่นแหละจากพี่มานาอ๋อนะครับ ที่เขายืนดูนะ คนเยอะๆนะ กระรอกขาวออกมาใช่ไหม